การที่จะหนีนรกได้ก็คือหนึ่งตามคำแนะนำของพระพุทธเจ้า ว่าหนึ่งคิดถึงความตายไว้เสมอ ไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าความตายอาจจะมีในวันนี้ก็ได้ ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสกับคณะของเปสการี ว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง ท่านทั้งหลายจงอย่าประมาทในชีวิตคิดว่าเราจะตายวันนี้ไว้เสมอ หลังจากนั้นก็สร้างความดี คือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความเต็มใจไม่สงสัยในความดีของท่าน ต่อไปก็ทรงศีลห้าบริสุทธิ์ อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นการหนีนรกได้อย่างดีมาก และว่าจงอย่าปล่อยอารมณ์ใจให้ตกในด้านของความต่ำต้องดึงใจไว้ในด้านของความดี นั่นคือฝึกสมาธิจิตและปัญญา การฝึกสมาธิจิตบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็ขอน้อมนำเอาพุทธานุสติกรรมฐานขึ้นมาก่อน เพื่อการฝึกสมาธินี่สมาธิแปลว่าการตั้งใจ ให้จิตใจตั้งไว้ว่าเรายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจ ถ้าจะไปทางไหนมาทางไหนเห็นรูปพระพุทธเจ้าที่เขาทำด้วยกระดาษก็ดี แล้วก็ทำด้วยฟางเลือกสั่งก็ดีปั้นด้วยดินก็ดีปั้นด้วยปูนก็ดีหล่อด้วยโลหะก็ดี จิตใจพร้อมยอมรับนับถือยกมือไหว้ ถ้าในสถานที่นั้นไม่ควรแก่การไหว้พระคุณมาก เกรงว่าเขาจะติฉินนินทา เพราะจิตใจของเรานี้ยังอยู่ในโลกธรรมทั้ง8ประการ คือยังติดอยู่ ในลาภ แล้วก็มีความเดือดร้อนในการไม่มีลาภลาภเสื่อมไป ติดอยู่ในยศเดือดร้อนในการเสื่อมยศ ยังหวั่นไหวในคำนินทาพอใจในคำสรรเสริญ พอใจในความสุขไม่พอใจในความทุกข์ ธรรมดาของชาวโลกเป็นอย่างนี้ ตามที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่านัตถิโลเกอนินทิโต คนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลก แต่เราก็รู้แล้วแต่ว่ายังหวั่นไหวอยู่ ในเมื่อจิตยังหวั่นไหวอยู่ก็อย่าฝืนสังคมมากนัก ถ้าสังคมนั้นเข้ามายกมือไหว้เราก็ไม่ไหว้ก็ได้ แต่ใจพร้อมยอมรับนับถือด้วยความเคารพจริงด้วยจริงความจริงใจ ถ้าเป็นอย่างนี้ใช้ได้ถือว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐานแน่ เป็นผู้ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าแน่ ในตอนที่7ได้มาพูดมาถึงวิธีปฏิบัติให้จิตเป็นสมาธิ ให้ใช้กำลังและเวลาเพียงไม่มาก กำลังนี้จงอย่าให้เครียดบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าเครียดเกินไปไร้ผลต้องเชื่อองค์สมเด็จพระทศพลคือพระพุทธเจ้า ถ้าหากว่าย่อหย่อนเกินไปก็ไร้ผลอีก คำว่ากามสุขานิการนุโยค ท่านแปลว่าย่อหย่อน แต่ความจริงกามะแปลว่าความใคร่ เพราะเวลาที่ภาวนาไปพิจารณาไปนึกถึงไป เลยเกิดอยากจะได้สมาธิขั้นนั้นอยากได้ฌานขั้นนี้ในเวลานั้น <coughs> อารมณ์ฟุ้งซ่านก็เกิดไม่เกิดผลใช้ไม่ได้อีก ต้องทำใจแบบสบายๆให้อารมณ์เป็นสุข แต่ความสุขมันหมดไปไม่ได้ความหวั่นไหวไม่ได้ความฟุ้งซ่าน แล้วก็เลิกเสียก็หมดเรื่องหมดราว ทำเอาแก่กันแค่มีกำไรอย่าทำให้มันขาดทุนอย่าฝืน แต่ใครก็บอกว่าอีตาแก่คนนี้แกสอนให้คนขี้เกียจอาตมาก็ยอมรับ ได้บอกมาแล้วตั้งแต่ตอนที่7ว่าถ้าขี้เกียจ ทำน้อยๆแต่ได้ผลมากนี่เอา ก็ยังมีวิธีวิธีหนึ่ง ที่บรรดาท่านครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้ทรงคุณพิเศษจริงๆอาตมาต้องขอยอมรับว่าท่านที่สอนมานั้นทรงคุณพิเศษจริงๆ ถามว่าทราบได้ยังไง ก็ต้องตอบว่าทราบด้วยกำลังใจของท่าน ในการที่แต่นึกในใจอาตมาไม่รู้เรื่อง แต่ที่ท่านแสดงออกมาทางกายทางวาจาสิ อย่างนี้รู้เรื่องเพราะคนอาตมา ไม่ใช่คนได้เจโตปริยญาณขั้นวิเศษวิโส หรือว่านิดหน่อยอาจจะยังไม่ได้ก็ได้ นั่นก็หมายความว่า ยังไม่ได้ดีพอที่รู้ใจคน แต่เวลานั้นเรานึกอะไรไม่ได้กันเลย อาตมานึกเรื่องอะไรขึ้นมาท่านพูดเรื่องนั้นทันที ทั้งที่ยังไม่ออกจากปาก หรือว่าท่านคุยกับคนอื่น อาตมานึกพับเรื่องนี้ขึ้นมาท่านหันมาพูดเรื่องนั้นทันที อย่างนี้ต้องยอมรับว่าท่านมีญาณพิเศษจริง แต่ท่านจะเป็นพระอรหันต์หรือเปล่าก็ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์กัน จะต้องไปพิสูจน์กันทำไมคนรู้ในขั้นนั้นแล้ว รู้จิตใจกันขั้นนั้นแล้วไม่ต้องพิสูจน์เป็นพระอรหันต์หรือเปล่า ท่านจะเป็นหรือไม่เป็นในเมื่อท่านรู้อารมณ์คิดก็แสดงว่าจิตละเอียดมาก จิตท่านมีความสะอาดมากแล้วก็ยอมรับนับถือ พระประเภทนี้อาตมาเมื่อหนุ่มๆบวชใหม่ๆ ระยะนั้นพบหลายองค์ แต่ละองค์ก็มีการแนะนำเสมออย่างเดียวกัน นั่นก็คือว่าเวลาตอนหัวค่ำ ท่านบอกว่าตอนหัวค่ำในอย่าขยันมากนัก การนึกถึงพระพุทธเจ้านึกเวลาไหนก็ได้ไม่ห้าม เวลาถ่ายอุจจาระปัสสาวะก็นึกถึงได้ไม่เป็นไร เรื่องตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท เมื่ออาตมาฝึกใหม่ๆท่านรุ่นพี่ ท่านเคยแนะนำว่าเวลาไปถ่ายอุจจาระก็ดี ถ่ายปัสสาวะก็ดีอย่านึกถึงพระพุทธเจ้านะอย่าภาวนานะ ถ้านึกถึงตอนนั้นภาวนาเวลานั้นถือว่าเป็นการปรามาสพระพุทธเจ้า ความจริงรุ่นพี่ท่านไม่ได้ฉลาดจริง ไปเจอพระที่มีความสำคัญจริงๆที่ก็บอกว่าภาวนาได้นึกถึงได้ทุกเวลา จะถ่ายอุจจาระปัสสาวะจะเดินไปเดินมาอย่างนี้ก็ใช้ได้ยิ่งดีใหญ่ เธอบอกว่าถ้าเวลาเราจะตายเวลาถ่ายอุจจาระปัสสาวะจะทำยังไง ถ้าปล่อยว่างตอนนั้นกำลังใจเราเกิดฟุ้งซ่านไปถึงด้านอกุศล ก็จะพาให้ใจของตนและอธิสมานกายของตนลงนรกไป ท่านแนะนำดี เป็นการแนะนำด้านเอากำไร ท่านบอกว่าการปฏิบัติเนี่ยเราต้องปฏิบัติให้มันง่ายๆแล้วได้กำไรสูงๆนักค้ากำไรแต่ไม่เกินควร ถ้าเกินควรนั่นก็หมายความคิดต้องการกำไรเลยนิพพานนี่เกินควรแน่ ถ้าเป็นมนุษย์ต้องการนิพพานยังไม่เป็นการค้ากำไรเกินควร เพราะว่ามนุษย์ทุกคนจะพบจุดความสุขจริงๆก็คือที่นิพพาน ยังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใดจะถือว่ามีความสุขจริงจังนั้นไม่ได้การเอากำไรท่านบอกว่าอย่างนี้ เวลาหัวค่ำอย่าลืมว่าเราเหนื่อยมามาก เหนื่อยตั้งแต่ตื่นใหม่ๆเมื่อตื่นขึ้นมากายไม่ทำงานแต่ใจไม่คิดแล้ว มาถึงเวลาค่ำร่างกายอยากพักผ่อนเพราะเหนื่อยมามาก ถ้าเราไปเคร่งเครียดตอนนั้นจะลำบากผลดีจะไม่เกิด ไอ้ร่างกายมันจะพักความง่วงมันก็เกิดเราก็จะฝืนความง่วง คิดว่าเวลานี้ต้องทำใช้เวลาเท่านั้นใช้เวลาเท่านี้อารมณ์จิตก็จะเกิดไม่ทรงตัว เมื่อความง่วงเข้ามาครอบงำความดีก็ไม่เกิดการนึกถึงอะไรจริงจังก็ไม่มี นี่ก็แนะนำว่าถ้าทำไปจะนั่งก็ดีจะนอนก็ดีจะยืนก็ดีจะเดินก็ดี การเจริญสมาธิหรือวิปัสสนาญาณ